สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาลองทำคาราเมลคอนเฟกนะครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกนะครับที่ผมจะได้ลองทำนะครับ ก็เดี๋ยวลองมาลุ้นกันดูนะครับว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ส่วนคอนเฟกนี้นะครับก็จะซื้อมาทานกับนมนะครับเป็นประจำนะครับ บางทีก็ ทานช่วงเช้าอะไรบ้างนะครับ ถ้าได้มีโอกาสนะครับ แต่คราวนี้จะลองมาเอาคาราเมลคอนเฟกนะครับมาทำขนมบ้างนะครับ ก็ซื้อกล่องใหญ่มาเลยนะครับ แล้วก็ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือคาราเมลนะครับ แล้วก็ อันดับต่อมาก็คือผมจะลองใส่พวกลูกเกดนะครับ ต่อมาก็จะมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ ซึ่ง อบไว้หลายวันแล้วนะครับ ก็ นี่นะครับเม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับกรอบกรอบ นี่นะครับกรอบๆเลยครับ ก็มีถั่วลิสงด้วยนะครับ ก็เหลืออย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะลองมาทำดูนะครับว่า ผมไม่แน่ใจว่าคาราเมลคอนเฟกเขาใส่ถั่วลิสงหรือเปล่านะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ อันนี้เราลองทำทานเองนะครับ คาราเมลคอนเฟกนะครับ ก็จะทดลองด้วยการใช้เตาอบขนาดเล็กนะครับ ที่มีอยู่นะครับ หลายๆท่านก็อาจจะมีประจำติดไว้ที่บ้านอยู่แล้วนะครับ ผมว่าน่าจะทำได้นะครับ เพราะว่าหนึ่งเราอาศัยความร้อนจากเตาอบนะครับ โดย มีเทอร์โมมิเตอร์นะครับ คอยช่วยดูความร้อนให้เราด้วยนะครับ แล้วก็ เตาอบอันนี้นะครับ ขนาดเล็กเนี่ยเขาก็จะให้ถาดมาสองถาดนะครับ นี่นะครับก็ผมตัดกระดาษรองไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อที่เราจะได้ใส่คาราเมลคอนเฟกไว้ในนี้นะครับ จะได้ไม่ติดถาดด้วยนะครับ เดี๋ยวในระหว่างนี้นะครับ เราก็จะวอร์มเตาอบไปก่อนนะครับ การวอร์มเตาอบนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ความร้อนประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็ใช้ไฟบนล่างนะครับ เดี๋ยวตั้งเวลาสักสิบนาทีก่อนนะครับ เทอร์โมมิเตอร์ออกกันเลยครับ ห้าร้อยกรัมนะครับ แต่อาจจะใช้ไม่ถึงนะครับ เพราะว่ากล่องใหญ่นะครับ โอ้ นี่นะครับ เตรียมชามสแตนเลสไว้นะครับ ผมก็กะไม่ถูกเหมือนกันนะครับ ว่าจะเทประมาณไหนนะครับ เดี๋ยว ให้ใส่สองถาดนี้ นะครับ ประมาณนะครับ อืม ลองอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เทสักเกือบเกือบครึ่งถุงนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเวลาอบออกมาแล้ว มันจะหดตัวลงอีกหรือเปล่านะครับ แล้วก็ลูกเกดนะครับ ก็นี่นะครับ นี่นะครับลูกเกดอืมหอมนะครับ ใส่ไปเลยครับ ไม่ไม่ได้วัดชั่งตวงอะไรนะครับ อืม ประมาณนี้นะครับ ผมว่าผมชอบลูกเกดนะครับ เดี๋ยวผมใส่ลูกเกดอีกหน่อยนึงก็ได้นะครับ ก็เกือบครึ่งถุงเหมือนกันนะครับ อันนี้ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ กล่องขนาดนี้นะครับ โอ้โห กรอบนะครับ เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ ผมจะลองใส่เข้าไปเลยครับ ถ้าเราชอบก็ใส่ไปเยอะๆนะครับ แล้วก็ถั่วลิสงนะครับ ถั่วลิสงอันนี้ก็อบไปแล้วนะครับ ก็เหลืออยู่นิดหน่อยนะครับ ก็ ขอลองผสมดูนะครับ อืม ก็ใช้ไม้แบบนี้นะครับ ขนมพวกนี้นะครับ ถ้าซื้อมาแล้วทานไม่หมดนะครับ ก็ควรจะปิดให้มิดชิดนะครับ เพื่อป้องกันการ นิ่มนะครับ อย่างเนี้ยถ้าใหม่ๆเพิ่งแกะมานะครับ อืม กรอบครับ อันนี้เม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับ อืม อันดับต่อไปนะครับ ก็จะราดด้วยคาราเมลนะครับ ก็เดี๋ยวใช้ช้อนตักเลยนะครับ นะครับ คาราเมลเพิ่มความหอมนะครับ แล้วก็เพิ่ม เอ่อ จะเป็นความเหนียวด้วยนะครับ เอ่อ อันนี้นะเคยซื้อเขาทานนะครับ ก็เห็นเขาขายกันแพงเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าหากว่า เรามีเตาอบขนาดเล็กแบบนี้นะครับ แล้วเรามาลองทำเล่นดูที่บ้านก็ได้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่ใช่เชฟอะไรนะครับ แต่ว่า เอ่อ อาจจะอยากลองทำดูนะครับ เป็นครั้งแรกครับ ก็ช่วยลุ้นด้วยนะครับ เอาละ ผมใส่หมดเลยแล้วกันครับ นี่นะครับ cornflakes ง่ายๆ ผมว่าหอมนะครับ มี มีความหอมของ cornflakes แล้วก็ลูกเกดด้วยนะครับ เดี๋ยวนะครับ ผมว่ากลิ่นหอมลูกเกดมาก่อนเลยนะครับ เวลาเจอคาราเมลนะครับ อืม ใช่จริงๆด้วยครับ ถ้าเราทำเองแบบนี้นะครับ ผมว่าเราสามารถปรับแต่งแล้วก็ใส่ วัตถุดิบอะไรได้หลายๆอย่างเลยนะครับ แล้วก็เราชอบ เอ่อ ความข้น ความหนืด หรือว่า อยากได้ส่วนผสมอะไรที่มากกว่าเดิมนะครับ โอ้โห ดูสิครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตชิมแบบตอนขณะที่ยังไม่ได้เข้าเตาก่อนนะครับ อืมหอมนะครับแล้วก็หวาน คาราเมลด้วยนะครับ คาราเมลถ้าจะให้ดีก็ นำไปอุ่นให้ร้อนก่อนก็ได้นะครับ ผมว่าถึงเครื่องเลยนะครับเนี่ยครับ ทำแบบง่ายๆนะครับก็ใช้ถาดที่เขามีมาให้อยู่แล้วนะครับแล้วก็กระดาษที่ม้วนนะครับก็ตัดไว้ก่อนนะครับ นะครับกระดาษไขเคลือบซิลิโคนก็เป็นม้วนใหญ่นะครับซื้อตามร้านเบเกอรี่ทั่วไปได้นะครับแต่ว่าม้วนนี้นะครับผมซื้อที่ร้าน มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะตัดมาพอรูปขนาดถาดนะครับ ให้เข้ารูปกับถาดนะครับ หรือท่านใดจะไม่ใส่ก็ได้นะครับแต่ผมไม่แน่ใจเพราะว่าเห็นปกติเวลาเขาทำขนมเขาจะลองกระดาษนี้นะครับจะได้ ไม่ติดถาดนะครับ เดี๋ยวผม ตักใส่เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเตาอบเรา ไฟอยู่ที่เทอร์โมมิเตอร์ขึ้นที่ หนึ่งร้อยสี่สิบองศานะครับ ก็เนี่ยครับมีเทอร์โมมิเตอร์ก็ ดีอย่างหนึ่งช่วยเช็คนะครับสมมุติว่าเราปรับที่หนึ่งร้อยห้าสิบแต่ว่าความร้อนอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบอะไรประมาณนี้นะครับเราก็ค่อยๆหมุนปรับเร่งเอานะครับเพราะว่า ไม่ใช่เตาแบบดิจิตอลนะครับ แต่ก็เป็นเตาที่ให้ความร้อนแล้วก็มีพัดลมแล้วก็มีไฟบนล่างนะครับก็ สามารถทำได้นะครับ นี่เดี๋ยวเราลองถาดแรกก่อนนะครับ ลองเกลี่ยให้เข้ากันก่อนนะครับ เพิ่งทำครั้งแรกนะครับก็ มาช่วยลุ้นกันด้วยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าประมาณนี้พอหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราลองอีกถาดหนึ่งก่อนก็ได้ครับ นี่นะครับ เป็นขนมขบเคี้ยว ทานเล่นยามว่างนะครับหรือว่า เราจะใส่กระปุกไปทานนอกบ้านก็ได้นะครับ อ่าเสียงเตาอบดังแล้วนะครับแสดงว่าครบเวลาสิบนาทีแล้วนะครับขออนุญาตเทแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็ใช้ประมาณครึ่งถุงนะครับ อันนี้กล่องนึงนี่กล่องนี้ประมาณห้าร้อยกรัมนะครับก็อาจจะใช้ประมาณสองร้อยห้าสิบกรัมก็ได้นะครับแล้วก็ลูกเกดนะครับสองร้อยห้าสิบกรัมแล้วก็ใช้ประมาณครึ่งถุงนะครับสัดส่วนก็กะเอาง่ายๆนะครับไม่ เอ่อไม่ได้ชั่งตวงนะครับอย่างเตาอบนะครับถ้าหากว่าในขณะที่เราวอร์มนะครับแล้วไฟดับลงนะครับผมว่าเราควรจะให้เตาอุ่นอยู่ตลอดนะครับ ก็เดี๋ยวปรับเพิ่มไปอีกสักสิบนาทีก็ได้นะครับ เรียบร้อยครับ นี่นะครับ ถาดที่หนึ่ง ถาดที่สองนะครับ ก็เราใช้ถาดของเขาเลยนะครับในการทำผมจะลองปรับเพิ่มลดไฟไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า เราก็อาศัยเปิดดูได้นะครับ เทอร์โมมิเตอร์ก็จะมีความร้อนหน่อยนะครับก็ถ้าไม่ใช้ถุงมือก็ใช้ที่คีบออกมาก็ได้ครับอันนี้เนื่องจากว่าข้างบนนะครับเป็น เหล็กทำความร้อนนะครับเดี๋ยวผมจะ ลองใช้เทอร์โมมิเตอร์นะครับวางไว้ในถาดแล้วกันนะครับ โอเค ขอพื้นที่หน่อยนะเราไม่มีที่เกี่ยวเทอร์โมมิเตอร์นะครับก็เดี๋ยวผมจะเอาเทอร์โมมิเตอร์นะครับวางไว้บนถาดแล้วกันนะครับเพื่อดูความร้อนด้วยนะครับเนื่องจากว่าเตาอบนี้นะครับเป็น กระจกนะครับกระจกใสก็มองเห็นได้ง่ายนะครับชัดเจนครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับรุ่นนี้เดี๋ยว เราก็สวมถุงมือก่อนนะครับ เตาอบพวกนี้นะครับมีความร้อนถ้าหากว่าเพื่อเป็นการป้องกันนะครับก็สวมถุงมือป้องกันความร้อนหน่อยนะครับ ตอนนี้ สิบนาทีใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ถาดที่มีเทอร์โมมิเตอร์ก่อนนะครับเอาไว้ด้านล่างสุดเลยนะครับ ก็จะมีร่องนะครับ ก็ดันเข้าไปนะครับให้สุดนะครับเช็คด้วยนะครับ แล้วก็อีกถาดหนึ่งนะครับ ก็เว้นระยะห่างกันสักหน่อยก็ได้นะครับ นี่นะครับให้เขามีสเปซพื้นที่ว่างด้วยนะครับแล้วก็เทอร์โมมิเตอร์อยู่นี่นะครับเรียบร้อยครับสองถาด ขนาดพอย่อมๆนะครับทำทานเองที่บ้านนะครับก็ ปิดฝาเลยครับ ผมจะใช้เวลาสักประมาณ สิบห้านาทีนะครับเครื่องนี้นะครับปรับเวลาได้สูงสุดหกสิบนาทีนะครับแต่ว่าขนมของเราเราจะใช้เวลาสักประมาณสิบห้านาทีก่อนนะครับแล้วก็ ความร้อนนะครับเป็นไฟบนล่างนะครับแล้วก็มีพัดลมช่วยนะครับ แล้วก็อุณหภูมิความร้อนจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบองศานะครับ ก็หมุนไปที่สิบห้านาทีก่อนนะครับ คราวนี้ก็ ลองลุ้นกันนะครับเดี๋ยวลองให้เวลาผ่านไปสักระยะหนึ่งนะครับว่า ผ่านไปทุกๆอาจจะประมาณทุกๆห้านาทีก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลอง เปิดเตาให้ดูนะครับว่า ขนมที่เราอบนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ ขณะนี้ใช้เวลาไปประมาณห้านาทีแล้วนะครับก็คือจากสิบห้านาทีเหลือสิบนาทีแล้วนะครับเนื่องจากว่าเตาขนาดเล็กนี้นะครับมีการตัดบ่อยนะครับเออไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราดูอุณหภูมิความร้อนที่เทอร์โมมิเตอร์เป็นหลักนะครับแล้วก็ขนมที่เราอบนะครับว่า หน้าตาออกมา สุกได้พอประมาณไหนนะครับกะเกณฑ์ด้วยระยะสายตาเอาก็ได้นะครับขณะนี้ผมใช้ความร้อนอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบองศานะครับแต่รู้สึกว่าเทอร์โมมิเตอร์จะขึ้นช้านะครับเนื่องจากว่าเตาขนาดเล็กมีการตัดบ่อยนะครับเดี๋ยวผมจะลองปรับความร้อนไปที่หนึ่งร้อยแปดสิบเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวลองปรับไปที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาแล้วก็ไฟบนล่างมีพัดลมช่วยนะครับเวลาก็ลดลงแล้วนะครับเหลือประมาณสักหกนาทีเจ็ดนาทีนะครับขณะนี้นะครับเหลือเวลาอยู่ประมาณสัก สองถึงสาม นาทีนะครับก็เริ่มจะได้กลิ่นหอมแล้วนะครับที่ออกมาจากเตาอบนะครับทางที่ดีนะครับเราไม่ควรเปิด ฝาตรงนี้บ่อยนะครับในขณะที่ทำความร้อนอยู่นะครับเพราะว่าเตาจะมีการตัดต่อบ่อยนะครับ หอมนะครับ ก็ดูนะครับสิบห้านาทีนะครับ อืม ได้ยินเสียงเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวช่วยนะครับ ซึ่งเตาอบ OTTO นะครับ ก็จะมีตัวที่ดึงถาดมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองถาดนี้แล้วกันนะครับ ว้าว นี่นะครับ ได้ยินเสียงเดือดอยู่เลยนะครับ ก็ อืม ก็กรอบนะครับ หลังจากที่ได้แล้วนะครับ ก็เราเตรียมถาดไว้แบบนี้นะครับ เพื่อจะมาเกลี่ยกันนะครับ ที่ต้อง นำออกมาใส่ถาดแบบนี้นะครับ ก็เพราะว่า ขนมนะครับจะได้ไม่ไม่ติดกันมากจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวเขาจะมีความเหนียวอยู่นะครับ แล้วก็จะเกิดการติดกันได้นะครับ เราก็ เกลี่ยนะครับ เกลี่ยไม่ให้เขาเกาะติดกันมากเกินไปนะครับ เสร็จไปแล้วหนึ่งถาดนะครับถาดนี้จะมีเทอร์โมมิเตอร์นะครับ เดี๋ยวผม หยิบเทอร์โมมิเตอร์ออกก่อนนะครับ โอ้ถาดนี้ก็ เหลืองกรอบไม่แพ้กันนะครับ เดี๋ยวปิดฝาก่อนนะครับ ก็ เกลี่ยลงไปเลยนะครับ มาคนกันเลยนะครับ ให้ เขามีการกระจายตัวกันนะครับ ที่ต้องนำมาใส่ถาดนี้ก็คือเนื่องจากว่านะครับถาดที่ออกมาจากเตาอบนะครับ ทั้งสองถาดนี้นะครับ จะมีความร้อนสะสมอยู่นะครับ เราจึงต้อง มีถาดสำรองนะครับ ในการเกลี่ยเพื่อที่เขาจะได้เย็นตัวได้เร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าหลังจากที่เขาเย็นตัวลงแล้วเนี่ย เราก็จะได้นำใส่โหลไว้นะครับ คนไปก็น้ำลายไหลไปนะครับ ถ้าหากว่า cornflakes ดีๆหน่อยนะครับ ก็ จะมีความแข็งอยู่นะครับ แล้วก็มีความกรอบนะครับ จะไม่มีการแตกหักได้ง่ายนะครับ อดไม่ได้นะครับที่จะชิมครับ นะครับ อืม ยังกรอบอยู่เลยนะครับ นี่นะครับ คาราเมลคอนเฟกครับ มีคอร์นเฟลกมีลูกเกด มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ มีถั่วลิสงนะครับ แล้วก็มีคาราเมลนะครับ นะครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้ทดลองทำนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ อืม กรอบอร่อยครับ